ก็มีความตั้งใจ ที่จะได้พูดถึง การจัดการความเครียดด้วยสติ แน่นอนแล้วว่า คนเราทุกคนเนี่ย ไม่ได้มีเอกคตารมณ์ หรือความคิดเดียว อยู่ตลอดเวลา มันต้องมีส่งจิตออกไปข้างนอกบ้าง อยู่กับตัวเองบ้าง อยู่กับคนนั้นคนนี้บ้าง ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่จึงเป็นช่องทางแห่งความเครียด ความเครียดเกิดจากความ นึกคิด แต่ความนึกคิดเนี่ยมีการปรุงแต่ง ปรุงแต่งจากกิเลสบ้าง จากความต้องการบ้าง โดยสรุปอย่างง่ายๆก็คือความเครียดเกิดจากสิ่งที่เรา มีความหวังว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าสัจธรรมของโลกเนี่ย ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความมั่นคงยั่งยืน มันต้องมีเสื่อมไปเป็นธรรมดา นี่คือความจริง ที่เราทุกคนต้อง ทำความเข้าใจรับมันให้ได้ พระพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติเราก็ทำใจได้ สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ เปลี่ยนแปลงทางด้านรูปลักษณ์ สุขภาพร่างกาย อายุสังขาร ความหนุ่มสาว ความแก่เฒ่า เมื่อเราศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นของธรรมดา ที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิง เด็กผู้ใหญ่พระ แม่ชีฆราวาสญาติโยมสามเณรทุกคนล้วนแต่เจอหมด แต่มันต่างกันตรงที่การจัดการความเครียดไม่เหมือนกัน โดยทั่วไปคนที่ ไม่รู้จักการจัดการความเครียดโดยถูกต้องเนี่ยส่วนมากควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ตาม ไม่เท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น อารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นไวมาก บางคนว่า ลืมตาเนี่ยเห็นภาพตรงข้างหน้าเนี่ย มันเร็วแล้วนะ แต่อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยถ้าไม่ได้มีสติคอยยับยั้ง มันเร็วมาก แค่ลืมตามองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยยังไม่ทันได้ลืมตาเลยแค่หางตาเนี่ยอารมณ์เราก็เกิด อารมณ์ไม่ชอบใจบ้าง อารมณ์ชอบใจบ้าง ความหงุดหงิดความฟุ้งซ่านสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในอารมณ์เหมือนกัน มันเกิดขึ้น ความเครียดเกิดขึ้น มันอยู่ที่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการความเครียดนั้นอย่างไร ถ้าเป็นญาติโยมยิ่งยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย อาตมาดูในโซเชียล รู้สึกว่าช่วงนี้ AI กำลังมาแรงมาก อันนี้ก็ไม่ได้ว่าผิดนะ ก็ถือว่าเป็นการจัดการความเครียดในรูปแบบของทางโลก บางคนตื่นเช้ามาส่องกระจกเห็นตัวเองว่าโอ้ย ทำไมรอยย่นมันเพิ่มขึ้น ทำไมผมมันมีสีขาวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ววันนี้ ก็พิมพ์เข้าไปใน ChatGPT ว่า ช่วยปรับสีผมให้มันเป็นสีดำหน่อย ช่วยหาเสื้อผ้าที่มันเหมาะกับวันนี้หน่อย มันก็มีภาพ AI ขึ้นมา เราก็ไปโพสต์ Facebook ว่าสวัสดีวันจันทร์ อันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการความเครียดของทางโลก ถามว่ามันแก้เครียดได้ไหม มันแก้ได้นิดเดียว นิดเดียวเอง แต่มันสร้างความเครียดให้คนอื่น เนี่ยยิ่งคนที่มาเห็นภาพเราบ่อยๆเนี่ยโอ้เขาก็จะเกิดความเครียดละเอามาอีกละ 2-3 นาทีโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว แต่วิธีการจัดการความเครียดที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่ว่ามันจะเกิดอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาในใจของเราเนี่ยเราต้องมีสติคอย รู้อยู่เสมอ ถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่มีสติเนี่ยส่วนมากมีแต่ความผิดพลาด ที่จะเกิดขึ้นมากกว่าความถูกต้อง บางทีบางท่านเนี่ยเวลาเราเห็นข่าวบางคนก็บอกว่า รู้เท่าไม่ถึงการบ้าง ไม่ได้ตั้งใจบ้าง มันเผลอบ้าง ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา อันนี้คือไม่มีสติ ดังนั้นแล้วเนี่ยสติเป็นสิ่งสำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมีสติ ถามว่าไม่มีสติมันจะเป็นยังไงมันก็เกิดความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านความเหงาความโดดเดี่ยวความซึมเศร้า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะคอยมารบกวนจิตใจของเราอยู่เสมอถ้าเราไม่รู้เท่าทันอารมณ์ การรู้เท่าทันอารมณ์ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือรู้ว่าขณะนี้เรากำลังจะคิดอะไร และกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากที่เรากำลังจะคิดสิ่งนี้หรือลงมือทำสิ่งนี้เนี่ยผลกระทบมันจะเป็นอย่างไร อันนี้คือการรู้เท่าทันอารมณ์ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วรู้เท่าทันอารมณ์แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด เมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดเราก็เลือกทำได้ เอ้าสิ่งนี้มันผิดมันเกิดความเดือดร้อนต่อตัวเองและคนอื่นเราก็ไม่ทำ แต่ วงเล็บว่า หากคนที่ไม่มีพลังจิต หรือพลังที่จะคอยยับยั้งชั่งใจได้ มันก็ยัง ไปเลือกสิ่งที่ผิดอยู่ดี อันนี้มันก็จะเกิดในส่วนของบุคคลนะ อาจารย์พูดรวมๆว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็รู้ว่ามันผิด แต่เราก็ยังทำ เพราะอะไรเพราะว่าพลังจิตเราไม่มากพอ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำอยู่ดี เพราะอะไรเพราะว่า เรามีสติเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ดีแต่ว่า มันก็ยังอยากจะทำ เพราะอะไรเพราะว่าพลังมันไม่พอ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องควบคู่กันไปกับการทำสมาธิ การทำสมาธิทำให้เรามีพลังจิต ควบคู่ไปกับสติเมื่อมีพลังจิตที่มากพอสติของเราก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ได้เร็วมากยิ่งขึ้น คอยตอบสนองอารมณ์ต่างๆจากที่อดีตเราไม่เคยปฏิบัติสมาธิเลย สิ่งที่จะไปตอบสนองอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่สติ แต่มันคือการกระทำโดยที่ไม่ได้มีสติปัญญาพิจารณาใคร่ครวญ เขาด่ามาเราด่าไปทันที เขาขับรถปาดหน้าเราเราก็แซงซ้ายทันที เขาเหยียบเบรกกระทันหันเราก็บีบแตรทันที รถติดไฟแดงนานเกินไปเราด่าตำรวจทันทีทำไมไม่กดไฟเขียวสักที มันคือการตอบสนองด้วยอารมณ์ แต่ถ้าคนใดทำสมาธิมีสติรู้ตัวอยู่ทุกขณะเนี่ย เมื่อมีสิ่งเร้าต่างๆมันเกิดขึ้น อารมณ์มันจะมีสติเข้ามายับยั้งก่อน ที่เรียกว่าตัวเตือน เมื่อเรามีสติมีตัวเตือน ที่แข็งแกร่ง มันก็จะมีตัวคอยยับยั้งอารมณ์ นี่คือข้อแตกต่าง การจัดการความเครียดของคนที่มีสติและไม่มีสติ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรจะตระหนักเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญ บางคนเครียดถึงกระทั่งไปหาหมอ วันนี้เครียดมากเลยต้องได้กินยา ถึงจะหายเครียด มันช่วยได้แค่ชั่วคราว ถ้าหมอคนนั้นตาย ไม่มีใครให้คำแนะนำอีกแล้วถ้ายาอันนั้นหมดก็ไม่มียากินอีกแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเราได้มากที่สุดก็คือการทำสมาธิ พระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยแนะนำวิธีการจัดการความเครียดของเราได้ดีที่สุด ตรงจุดที่สุดก็คือ การอบรมบ่มเพาะจิตใจด้วยการทำสมาธิ นี่คือทางที่ตรงที่สุด ต่อให้เราจะไปนั่งฟังเพลง ดูหนัง ดูวิวทิวทัศน์ไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปดูทะเลหมอก มันช่วยได้ขณะนั้นน่ะ ช่วงที่เรามีความสุข แต่พอกลับมาเจอความจริง กลับมาสู่การทำงาน กลับมาเจอรถติด มันก็กลับมาเครียดอีก ดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่จะ ช่วยแบ่งเบาหรือว่าขัดเกลาอารมณ์ ที่ดีที่สุดก็คือการทำสมาธินี่เอง อันนี้ก็คือธรรมะปฏิสันถารที่พระอาจารย์ได้นำมาฝาก ศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมาราม ในเช้าวันนี้ สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นประโยชน์ พระอาจารย์ก็ ขออนุโมทนาให้ญาติโยมนำไปปรับใช้ ส่วนหนึ่งที่บกพร่องก็ต้องขออภัยทุกท่านก็ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ
สา
สาธ
ธุ ุ